เป็นไงหมอ ถึกบ่
ฮะ
ถึกบ่
บ่ถึก
โอ้ย ฝีมือ สวัสดีตอนค่ำๆ นะครับ มุดยิงปลาครับ ยิงกลางคืนครับผม โดดเลย โดดเลย หายิงปลายามคืนครับ สิหมานส่ำใด มาลุ้นนำกันครับ สวัสดีตอนค่ำๆ ครับ หายิงปลาตอนคืนครับ หมานบ่หมานมาเบิ่งครับ มาลุ้นไปนำกันครับพี่น้องครับ
บ่ถึก
กะสีหนาวๆ อยู่ครับ หาอยู่หากินคือเก่า อันนี้หามุดยิงปลากลางคืนครับ เห็นบ่ โดนแล้ว โดนแล้วพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง แต้มที่สอง ปลาน้อยครับ ปลาน้อยครับ หามุดยิงปลากลางคืนเด้อครับเด้อ หาก็ได้สองแต้มครับพี่น้อง หาปลามาจี หาปลามาจี ถึกบ่ โอ้ ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง โชว์ให้พี่น้องเบิ่งดู นี่ นี่พี่น้อง
ไร ไร
ตัวที่สามครับพี่น้อง ปลาจาดน้อย หายิงกลางคืนเอาเด้อครับเด้อ กลางคืนปลาบ่ค่อยแห่ คันเห็นได้ยิงเลยครับ กลางคืนปลาสิอยู่นิ่งๆ คืนยิงง่ายกว่ากันครับ ถึกแล้ว ถึกแล้ว มา มา ได้แล้วพี่น้อง ยิงเลยพี่น้อง ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว โอ้ มัน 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 ปลาจาดน้อยครับ เขาคือพรานเคลา ปีเตอร์เคลานะครับ ฉายาปีเตอร์เคลา ยิงเลยครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ มา มา โอ้ ฝีมือ ฝีมือ นี่ ภาชนะที่ใส่ ใส่แยงครับ พกพาง่าย เห็ดโอดครับพี่น้อง เพิ่นกำลังมุด มีหลืบนี่ครับ หลืบหิน ได้แล้วครับพี่น้อง ได้แล้ว เดี๋ยวผมเอาไปเอาปลาครับ มันหมานครับพี่น้อง มันหมาน อันนี้คือปลาจาดนะครับพี่น้อง ปลาจาด ก็เริ่มได้หลายตัวแล้วครับ สี่ห้าตัวแล้วครับ น้ำค่อนข้างสิแห้งอยู่จังหน่อยพี่น้อง เป็นแก่ง นี่ครับพี่น้อง ยิงกลางคืนก็ต้องใช้ไฟแบบพิเศษเนี่ยจังหน่อยครับ แต่งเอาครับไฟ ต่อใช้ถ่านนะครับ ลงน้ำได้ครับพี่น้อง เอาหัวหม้อแบตเฮานี่แหละ จะมาต่อใส่ถ่านเอาครับพี่น้อง ลงน้ำได้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป หาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้อง หาอยู่หากินแบบบ้านๆ เฮานี่แหละครับ จั่งบ่ได้ซื้อเขา เห็นแต่ขาเด้วๆ ใช้ขึ้นมา ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
โอ้ย จุดสั่น
นี่พี่น้อง ปลาบ่ใหญ่ดอกครับ เห็นแต่ไฟแวบๆ พี่น้อง ยิงเลยพี่น้อง ยิงเลย ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง นี่ ตัวหนึ่งพี่น้อง จาดน้อยครับพี่น้อง ปลานี่สิมักอยู่ตามน้ำไหลครับพี่น้อง ได้แล้วครับ เก็บปลาก่อนครับ ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง ได้มาแล้วตัวหนึ่ง เก็บปลาก่อนครับ นี่พี่น้อง ได้แล้วตัวน้อย ได้แล้ว ได้แล้ว ได้อีกแล้วพี่น้อง มา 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 สิหลุดแล้ว ตัวน้อย ได้แล้วน้อง ได้ตัวหนึ่ง ได้ ได้ หลุด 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 มันๆ ครับ มันๆ ครับ นี่ ได้แล้วครับพี่น้อง ได้แล้ว ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง มันๆ ครับ มันๆ หาตัวยากแท้ปลานี่ก็เลย คนก็แฮ่งหนาว ปลาก็แฮ่งลี้ อันนี้เด้อครับเด้อพี่น้อง ปลาที่เฮายิงมาได้ ก็สิได้ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ได้บ่หลายครับ ส่ำนี้บ่หลาย ก็คือสิพอแล้วตอนเช้าอยู่ดอกครับ มา สิเอาปลามาจี่ก่อนพี่น้อง จี่กินก่อนค่อยเมือครับ
โอเค
พี่น้อง เอาจักสี่โตนี่ก็พอเนาะ สำหรับคืนนี้ ปิ้งกินแซ่บๆ เลย ปิ้งปลากินก่อนจั่งเมือครับพี่น้อง เวลาตอนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มนี่แหละครับ กินข้าวแล้วก็สิเมือแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผม ขอบคุณครับ